รียม สอง สิ่งนี้ให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งแรกก็คือการยืนยันตัวตนค่ะ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ ไปเช็คสถานะกันได้ว่าเรายืนยันตัวตนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ในกรณีที่หลาย ๆ คนเนี่ยมีแอปเป๋าตังมานานแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปเช็คอีกรอบหนึ่งสถานะในโปรไฟล์นะคะ ถ้าเป็นสีเขียวว่ายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่าไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ไหนอีกนะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงทะเบียนได้เลย ส่วนใครที่ขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ว่ายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเช็คดูได้เลยค่ะว่าในแอปพลิเคชันนี้เขาให้เราไปทำอะไรนะคะ อาจจะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือสแกนใบหน้าในแอปเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่จะแสดงให้เรารู้นะคะว่าเราพร้อมเตรียมตัวลงทะเบียนกันได้แล้วในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ ก็คือแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ ตอนนี้แบนเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปที่หน้าแอปเป๋าตังแล้วไม่มี ให้ลองจิ้มตรง G Wallet ดูนะคะ เข้าไปแบนเนอร์ก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะคะสำหรับคนที่ถามว่าคนเก่าทำยังไงนะคะ ลงทะเบียนวันไหนยังไงนะคะ คนเก่าเนี่ยรอกดยืนยันรับสิทธิ์วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ไปพร้อมๆกับคนใหม่ที่ต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าคนเก่าเนี่ยกดรับสิทธิ์แล้วก็ได้เลย คนใหม่เมื่อกดแล้วนะคะ ก็จะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมและรอผลการลงทะเบียนไม่เกิน สาม วัน